I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับผมไม่ใช่มดไม่ใช่เต๋าแต่ผมเป็นอาบู
คือ <laughs> ไปดูอะไรมา
ไม่เคยอ่ะไม่เคยดูโฆษณาแต่ก่อนเหรอ
เออ
โอ้มึงยังไม่เกิดเลยตอนเป็นเด็กอ่ะไปหาเปิดดู
อะไรวะ
โฆษณา
เอาเหรอ
สวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูนี่เลยครับขอร้องกันมาให้ทำเหลือเกินอะไรเงี้ยเกี่ยวกับใบกระท่อมวันนี้ผมก็เลยจะทำไก่ต้มน้ำกระท่อม
อ่า อ่า อ่า
เพราะทุกทีเขาอะไรไก่ต้มโค้กไก่ต้มน้ำปลา
อ่า อ่า
เราไก่ต้มน้ำท่อมนี่
เอ้ย
เป็นไง
จะเป็นไงก็ไม่รู้นะ
จะเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองกันวันนี้แหละแต่ก่อนที่จะทำวันนี้นะครับผมนี่เลยนี่
อ่า
มันก็ต้องแบบว่ามีอะไรมึงบังปังซี่กันหน่อยนะ
นี่
เพื่อนๆก็ขอเข้ามาพี่ชงน้ำให้ดูหน่อยเดี๋ยววันนี้ชงให้ดูเลย
อ่า
นี่ก็เพิ่งต้มมาแบบร้อนๆเลยนะแต่นี่ครับผมมีตัวช่วยให้หวาน
อ่า
นี่ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ King Syrup นี่เป็นไง
พวกกูวัยรุ่นดูไบพวกมึงเข้าใจหรือเปล่าบางคนก็ยี่ไปพวกมึงคงไม่ได้ข่าวชีวิตกูแม่งสดใสกินน้ำท่อมมันกินน้ำเปล่ามึงมาลองกินดูไหมจะได้อยู่กันยาวๆ
อ่า
มันเป็นแบบหัวเชื้อน้ำหวานเป็นทำมาจากธรรมชาติ 100% นะครับเพื่อนๆไม่มีสารเจือปนเนี่ยรับรองว่าโคตรหวานโคตรยันอ่ะบอกได้เลยวิธีชงนะครับผมใช้ตัวนี้นะน้ำเนี่ยกำลังแบบอุ่นๆเลยจำไว้นะเพื่อนใส่ตอนน้ำอุ่นๆนะครับปริมาณการใส่ผมก็นี่เลย
อ่า
สำหรับพวกผมกิน ผมใส่ประมาณนี้เลย
กระบวยหนึ่ง
1 กระบวย ก็ผมต้มน้ำมาก็
ประมาณ4 ลิตรฝ่า
ประมาณ4 ลิตรครับ
อ่า
น้ำประมาณ4 ลิตรนี่ก็คนไปเลย แต่ย้ำนะครับ เพื่อนๆชงต้องเวลาน้ำมันอุ่นๆหรือน้ำร้อนอ่ะให้มันอุ่นๆอ่ะ
อ่า
เอาแบบประมาณอุ่นๆดีกว่าเพื่อเราจะชิมได้ว่าหวานหรือไม่หวาน
อ่า อ่า
ก็ส่วนถ้าใครที่ผสมน้อยนะครับอย่างเช่นน้ำ 1.5 ลิตรนะครับผมก็ใส่ตัวเนี้ยไปแค่ประมาณ 30 ml นิดนึงอ่ะ
อ่า
ก็ถ้าเป็นฝาก็สักประมาณกี่ฝา3 ฝา
สี่
4 ฝา
สี่สามสี่ฝาอ่า
ประมาณนั้นอ่ะ นี่ก็ส่วนอันนี้ก็เป็น สวัสดิการ ก้องทรงเอนะครับ
ครับ
โอ้โห พอ หวานเจี๊ยบแนะนำเลยนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
อ่า
คุ้ม สำหรับคนที่ต้องการประหยัดนะชงไม่เหอะไม่รู้กี่หม้อหรอกี่หม้อเลย
เออ
คิงไซรัปก็มี3ขนาดนะครับผมนี่500มิลลิลิตรราคา200บาท800มิลลิลิตรราคา300บาทขนาด1ลิตรราคา350บาทครับผมโคตรคุ้มไหนไหนหยิบไปดิขวดที่เราชงอันนี้เป็นขวดที่ผมใช้อยู่นะครับนี่
นะ ไหน ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยนะเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะแต่อันนี้ รสชาติใช้ได้นะครับ
พวกกูวัยรุ่นดูไบพวกมึงเข้าใจหรือเปล่าบางคนก็ยี่ไปพวกมึงคงไม่ได้ข่าวชีวิตกูแม่งสดใสกินน้ำท่อมมันกินน้ำเปล่ามึงมาลองกินดูไหมจะได้อยู่กันยาวๆพวกกูวัยรุ่นดูไบพวกมึง
เย็นฉ่ำนะนี่การเย็นไม่เย็นรู้ไหมทำไง
ทำไง
นี่แตะที่ขอบหม้อรู้เลย
จริงไหมเนี่ย
จริงเนี่ยลองแตะดูตัว เราไม่ต้องไป จิ้มเลยน้ำเลย
อ๋อนี่คือเย็นแล้ว
รู้เลยเย็น เย็นไหมล่ะ
เย็น
น้ำเราก็เย็นแล้ว ทุกทีเราใส่ไปใหม่อย่าร้อนฉ่ำอะไรเงี้ย
อ่า ฟองฟอด
นี่ส่วนนี้ก็เป็นชุด มีสั่งได้นะครับมีขาย
<laughs>
กูจะทำชุดไอ้นี่ขายแล้ว
box set box set
box set ชุดน้ำต้มมาท่อม
<laughs>
ก่อนเราจะทำกับข้าวนะ
อ่าต้องอะไร
ก็เพิ่มพลังอ่ะ
ถึงบังนะ
ดึงดังปังซี่หน่อย
ลองชิม
ใช้ได้เลย
<laughs>
สุดยอดนี่ครับผมขอแนะนำนี่นะครับผม King Syrup โคตรยันแน่นอนครับผมประหยัดสุดยอด
อ่า
นี่สำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะครับผมโอเคไป โอเคมาครับผมไก่ต้มน้ำท่อม
อ่าไหนๆก็ต้มน้ำท่อมไปดูแล้ว
เมนูนี้ ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ
อ่า
นี่ไก่ในราคา150 บาท ก็ไปหาซื้อไก่บ้านไม่มีนะครับหาซื้อยากมากนะอย่างที่
อ่า
มีแต่ไก่ตึกไก่คอนโด
<laughs> ไก่บ้านเลยเนี่ย
ไก่บ้านไม่มีวิธีการทำก็มันไม่มีอะไรนะจะแนะนำอะไรดีวะ นี่แล้วกันเดี๋ยวสับตะไคร้ยัดตูดไปหน่อย
<laughs>
เราจะหมักแบบพวกเครื่องกระเทียมดีไหมหมักไปก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก ใช่ปะเพราะเราเอาไปต้มน้ำท่อมอยู่แล้ว
ต้ม ไม่แน่ต้มน้ำท่อมไก่อาจจะนุ่มก็ได้ ใครจะไปรู้
ใส่ไป มานี่น่าจะพอ ใส่เยอะไม่ได้
เอาทำไม
ไอ้สัตว์เก็บไว้ดิ
เปลือง <laughs> เปลือง
ขยี้กันขยี้กัน เขาเรียกยีใบยีใบ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ไก่มานี่ไก่แล้วก็แบบเป็นตัวเลย อันนี้ยัดเข้าไปในหน่อย
ลองดูนะ
ล
ไม่รู้เออ
องดูนะเพื่อน เดี๋ยวถ้าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง
อ่า
เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นยานะ
ใช่
เหมือนเป็นยาแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย
อ่า
ให้มันแบบมีกลิ่นสมุนไพรนะ
อืม เหลือไว้มันไม่ใส่ให้หมดเลย
เอาเหลือไว้ทำคลิปหน้าไหมประหยัดบ้า
<laughs> ในยุคประหยัดแบบนี้
ยุคประหยัดแบบนี้ก็บอกอยู่
ยุคประหยัดแบบนี้ต้องยังไง
ต้องนี่เลยครับผมคิงไซรัป ขอแนะนำนี่เลยครับผมนี่คิงไซรัปครับผม นี่ ยันสุดตีนผมบอกให้เลยโคตรยัน
ยันทั้งเวท
ทั้งวัน
เฮ้ย
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็มีข่าวดีแล้ว
ทำไมครับ
ก็เมียก็จะคลอดลูกแล้ว ลูกคนที่สี่ก็จะออกมาแล้วนะครับผม
ตั้งชื่อยัง
ตั้งชื่อแล้ว
ชื่ออะไร
ไอ้กัวกัวกัว
ไอ้กวก
พี่มันชื่อไอ้ตึงน้องชื่อไอ้กัว
โอ้ยไม่น่าเกิดเป็นลูกพี่ก้องเลยตื่นเต้นมาตื่นเต้นมา
เฉยๆแล้วว่ะ สี่คนแล้วแต่ก็
อ๋อเมียสี่คน
ลูก
อ๋อ
เมียสี่คนก็ดี
แต่ก็อย่างว่าแต่ลูกก็คนละเมีย
อ๋อ
แต่มีสองคนเนี่ยเมียเดียวกันแม่เดียวกัน
คนละพ่อ
พ่อเดียวกัน
อ๋อ
ผมว่าจุดแก๊สได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเติมเข้าไปอีก
นี่ รวมไก่แล้ว โอเค
ก็ต้มกี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้ผมก็ไม่รู้
ก็ต้องมาลองกันดู
ต้มไปสักพัก
ก็ต้มไปสักพักหนึ่งเรื่อยๆอ่ะผมว่านะ ก็เดี๋ยวเราต้มรอไปเติมพลังข้างใน
ป๊าบนี่ผมขอแนะนำเลยต้องหม้อนี่นะ
อะไรนะ
ใส่ น้ำโคตรดีเลยแบบว่าหล่อโคตรดีเลย
เย็นทั้งคืน
แล้วมันขนาดกระดัดรัดทรงมันได้พอดีอ่ะ นี่ นี่แล้วดีตรงอย่างที่มันไม่มีตัวยา ไม่ได้ผสมตัวยา
ไม่มีสารอันตราย
ทำจากธรรมชาติ 100% นะครับผม
ครับผม
แต่อย่างที่บอกอะยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ครับ
ขวดใหญ่ซื้อไปเลย350โคตรคุ้มโอเคเดี๋ยวช่วงรอ ผมก็ขอไปนั่งตรงนู้นแล้วกันนะ ให้มันสะดวกสบายหน่อยนะ
นั่งข้างหม้อ
นั่งข้างหม้อ
อ๋อหม้อไก่
หม้อท่อม <laughs>
นั่นแน่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นไง สีสันน่ารับประทานเชียว
ต๊วยครับ
นี่เหรอ
อ่า
โอ้ ทำไม
ป๋าเนี่ยกินไก่ต้มน้ำกระท่อม
โอ้วันนี้อิ่มมากเลย เป็นวันอะไรนะก็เรียกอีดี
ออกอะไรนะออกบวชใช่ไหมป๋า
ตั้งแต่เช้า
ฮะ เนี่ยสีสันเนี้ยนะ ไม่ได้เลย แต่ก็เดี๋ยวรอให้ไก่มันสุกก่อน
ไม่น่าจะขมนะ
ไม่น่าขม
แต่ก็
เนี่ยหวานเป็นลมขมเป็นยา
ตัวนี้เปื่อยๆหน่อยนะ
แล้วก็เราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำน้ำจิ้มรอเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยทำ
อ๋อเหรอ
ทำตอนไหนก็ได้แหม
แล้วจังหวะนี้ต้องทำอะไร
นุ่นไงนั่งนุ่นก่อนนี่ที่ประจำของผม ทุกวัน แต่ไอจีตัวให้มันนะ หวาน แดดจ๋า แบบพี่บีมอะนะ สั่งซื้อเสื้อแกมาตัว มีสติ๊กเกอร์นี่สติ๊กเกอร์ติดอยู่ท้ายรถเลย
อ๋อ
สติ๊กเกอร์
พลังใบอะ
พลังใบแหมเรามันสายนี้อยู่แล้วเติมตลอด ถ้าถามว่ากินทุกวันไหมกินทุกวันครับแต่เราไม่ได้ว่ากินแบบว่าแล้วเรา ไอ้นี่นะเรากินแล้วเราก็ทำงานหรือว่าเราก็ อะไรไปนะ
ครับ
มันก็ทำมันช่วยอะไรได้ไหม ผมว่ามันช่วยได้นะเหล้าเบียร์นี่คือไม่ถามว่ากินไม่กินแต่ว่าไม่นึกอย่างนะ แต่ก่อนโหกินเบียร์ทุกวัน หมดวันละเท่าไหร่อ่ะอย่างน้อย 400-500 กินแล้วผมว่ารสชาติมันใช้ได้มันโอเคผมถึงบอกต่อเพื่อน
ใครลอง
ไก่กูยังไม่ตายไก่ร้อง
ไก่ร้อง แก๊สหมดเหรอ
เปล่า
อ๋อ
น้ำมันล้นไม่โดนแก๊ส
อ๋อ
ไก่ร้องเหรอ
อ๋อต๊อกก๊อกก๊อกก๊อก
แต่เดี๋ยวผมจะเปิดฝาไว้แล้วรอบนี้กลับด้านหน่อยนะ
ได้
ไม่ใช่ด้านไก่บ้า ตลกอ่ะ
จะถ่ายฝั่งนู้นอ่ะ หนังหายไปเลย
เดี๋ยวลองชิมน้ำดู
น้ำมาไปทำแบบยำอะไรก็ได้นะแบบใส่มะนาว
ลองชิมดูถ้ามันใช้ได้นะจะปรุงเป็นต้มยำเลย
เออ
ก็โอเคนะ
เป็นอะไรมันเป็นรสชาติยังไง
มันมีรสชาติเครื่องต้มยำแล้วก็มีรสชาติของน้ำกระท่อมก็ขมอ่ะ
ขมเนี่ย
ก็ขมแหละไม่ขมผมหรอกก็ขมแหละ
ขม แล้วถ้าไปปรุงเป็นแบบว่าใส่พริกใส่มะนาวได้ปะ
ก็ต้องลองดู
เออ
นะเฮ้ยแล้วเราใส่มะขามเปียกไปเลยไหมเดี๋ยวลองดู ของมันลองได้แหมไอ้ตัว
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูทดลองนะครับ
เมนูทดลองเดี๋ยวบอกเพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปทำตามนะครับ
<laughs> ไม่อร่อยเดี๋ยวมาด่าพวกผม
อย่าไปทำตามนะครับ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวบอก
อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง
เพราะคนก็อยากให้ทำเมนูแปลกๆบ้างไงแบบว่า
ใช่
ทดลองนู่นนี่นั่น
รู้สึกว่าคนที่ดูเรานะจะใส่กระท่อมทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ
ไม่กางตรงกางเต็นท์ไม่นอนรีสอร์ทเลย กระท่อมอย่างเดียว
นอนกระท่อมอย่างเดียวถุยไอ้สัตว์
วันนี้แต่งตัวเลยเนี่ยไม่แต่งตัวเรียบร้อยไปสมัครงานเลย
เป็นเชฟมันต้องแต่งตัวให้ดูดีสะอาดสะอ้าน
เผาผ่านด้วยเป็นไง
พวกกูวัยรุ่นดูไบพวกมึงเข้าใจหรือเปล่าบางคนก็ยี่ไปพวกมึงคงไม่ได้ข่าวชีวิตกูแม่งสดใสกินน้ำท่อมมันกินน้ำเปล่ามึงมาลองกินดูไหมจะได้อยู่กันยาวๆพวกกูวัยรุ่นดูไบ
เฮ้ยยิ้มเลยอ่ะ
กูลืมอีกแล้ว
อ๋อลืมใส่ถุงมือ
ลืมใส่เครื่องใน
ไก่ใกล้ถูก
ไม่เดี๋ยวเราก็พูดว่าอ๋อเครื่องในเราไว้ใส่ทีหลังแน่จะได้แบบว่า action จ้า
นี่ครับโอเคครับผมอันนี้ก็เครื่องในนะครับผมจะต้องใส่ที่หลังนะครับเพราะว่ามันสุกง่ายนะครับ
อ๋อ
กูลืมอีกกูลืมอีกกูลืมอีก
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ลืมนะ
ไม่ได้ลืม
กูลืมอีก
นี่เราก็ใส่เข้าไปเลย นะ ว้าว เห็นไหมใส่ลงไปสุกเลย
ไม่ลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
กูลืมอีกกูลืมอีกกูลืมอีกก็ยกมาไว้ตรงนี้แม่งนะ
นะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปตรงนู้นแล้วนั่งแม่งตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันเลยดีกว่าทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้มอะไรเป็นน้ำจิ้มอะไร
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
นี่เครื่องปั่น
อ๋ออันนี้ปั่นมือเอา
ลองมันจะได้สักเท่าไหร่วะกูดูสิ มันแข็งแรงเอาเราใส่พริกขี้หนูด้วยดีกว่ากระเทียมเราอยู่ไหนวะ
นี่กระเทียม นี่เขามาให้นะเนี่ย
นี่กระเทียมก็ แฟนคลับนะ
ขับรถผ่านเอามาให้
ขับรถผ่านเขาเอามาให้เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวกระเทียมเดี๋ยวมะม่วงมั่งเดี๋ยวอะไรมั่ง ก็โอเคเขาก็ดีนะ
ครับ
แต่เราไม่เคยให้อะไรเขาเลย
ไอติ๊กเกอร์
แต่เดี๋ยวสั่งทำอีกเดี๋ยวแจก
เอาพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกไหม
เนี่ยยังไม่เกิดเลย
อ๋อมาใส่นี่แล้ว
นี่งอกแล้ว
ไหน ไหนเอาเฮ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
นี่พริกหรือหญ้าวะเนี่ย
พริกหรือหญ้าปะ
พริก นี่ โอ้ยพริกที่เผ็ดในสุดในโลก
มาแล้วต้นหนึ่ง
เอาแล้วเริ่มแล้วกู
นี่เป็นต้นท่อม
นี่ปลูกกระท่อมนะผมก็แนะนำนะเพื่อนเวลาปลูกแบบนี้นะให้มันอบอะตอนเล็กๆอะ
ใช่
นี่พอโตแล้วก็นี่เห็นนะมันจะโตไว
แต่พวกนี้รากเยอะด้วยนะ
เนี่ยมันจะโตไวแบบนี้เห็นป่ะพอโตแล้วก็เอาฝาออกมันต้องอบไง
ใช่
นี่ดูต้นนี้เนี่ยโอ้โหหนอนแดกหมดแล้วเพื่อนมีวิธีอะไรกำจัดหนอนแล้วมั้งครับ
เอาอะไรฉีดไหมแบบว่า
แบบอะไรฉีดแบบว่า
ออร์แกนิกหน่อยไม่ใช่สารเคมี
ไม่ใช่สารเคมีฆ่าไปหลายตัวแล้วนะ
มาจากไหนวะ
เป็นหนอนตัวเขียวๆนะ
ชิเมโจได
ชิเมโจไดชิเมโจได
นี่ก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนของผมนะครับผมนี่โฆษณาซะเลย
เอาแบบจิ๊ดจ๊าดไปเลยนะ
จิ๊ดจ๊าด
พอไหม
พอแล้ว
ไหนวะเม็ดกระเทียมไม่ต้องปอกใส่ไปเลย
อ๋อมันจะอร่อยขึ้น
ขี้เกียจ
จะ
แล้วก็ ดึงครับ โอ้โห
ได้เรื่องอยู่
เฮ้ยได้อยู่
ได้กล้าไหม
นี่ละเอียดยิบ
ได้เรื่องอยู่
ได้ นี่ ก็ซื้อมาเท่าไหร่วะ
อาปางซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ
หาด้วยเหี้ย110แล้ว
100 กว่าบาทเลยเหรอ โอ้โหคิดว่า
นึกว่ากี่บาท
50 กว่าบาท
แพงอย่าไปใช้
ใช้โค้กด้วย
แต่ถามว่าดีไหมก็โอเคนะ
น้ำปลา
น้ำปลาครับเพื่อน น้ำตาลปี๊บ
น้ำซุปใส่หน่อย
มะนาวต้องบีบให้มันสูงๆ
ทำไม
ถ้าบีบข้างล่างเนี่ยมันจะเหม็นเขียว
จริงไหมเนี่ย ไปบีบมาจากชั้นสอง
ได้
บีบมาจากชั้นสองอ่ะ
มึงไปบีบไป
หมายถึงให้มันสูงแค่นี้พอ
อ๋อ
ไม่ต้องขนาดนั้น โอ้โห ลืมอีกแล้ว
ลืมอะไร
รากผักชี
ใส่รากผักชีลงไปเพิ่ม
สีสัน
อยู่นครนายกเหรอ
ครับ
ไปดูสวน
ครับ นี่นะชายไก่ต้มน้ำท่อม
มาสูตรใหม่ครับ
สูตรใหม่
มาลองเดี๋ยวมาลอง
เนี่ยเพื่อนบ้านเราน่ารัก
ใช่เราโคตรโชคดีเลยที่ย้ายมาอยู่นี่เพื่อนบ้านข้างบ้านข้างบ้านเลยไปนู่นดีกับเราหมดเลยนะเขาไม่แบบว่าผมทีไปอยู่ที่ไหนเขาก็มองเหมือนว่า
เสียงดัง ถ่ายคลิปเสียงดัง
มีอะไรก็ใส่เข้าไปเพื่อนเลยเราก็สามารถดัดแปลงอะไรของเราได้
ครับ จริงไหม
ขอเติม
ผมก็บอกต่อเลยว่าดีจริงเพื่อนไม่งั้นผมไม่มาโฆษณาบอกต่อหรอก หวานสดชื่น
ต้มยังไม่
สุกแล้วล่ะ ผมจะลองปรุงดูนะใส่น้ำปลาไปก่อน เพิ่มเปรี้ยวไปอีกเมื่อกี้เราก็ใส่มะขามเปียกไปแล้วนะ
อ่า
เราจะใส่พริกป่นเข้าไป
เยี่ยมเลยอะ หายขมเลยปะแต่มันก็ขมขมไปลาย
ขมเหมือนดีอ่ะเหมือนใส่ดีใส่เพี้ย
ๆเหรอ อ๋อ
นัวเพี้ยอะไรน่ะ
เราไม่ได้ซดพริกอยู่เลย สีน้ำเหมือนพวกต้มแซ่บเลยนะ
รับรองว่าซิ่ง นี่ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับนี่เลยครับผม King Syrup นะครับผม รับรองว่าซิ่งแน่นอนผมบอกได้เลยเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเติมก่อน
ประหยัดแบบนี้ต้องนี่เลยครับผม
อยู่ประหยัดแบบนี้นะครับผมก็จะมี3ขนาดนะครับผมนี่500มิลลิลิตรราคา
200 บาท
200 บาท800มิลลิลิตรราคา
300 บาท
300 บาท1ลิตร
350 บาท
และตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มาจากช่องก้องทรงเอนะครับผม
บอกเขาเลยว่ามาจากช่องก้องทรงเอครับ
ซื้อ3ลิตรเหลือเพียง
เหลือ 1,000 บาท
1,000 บาท
เฮ้ยพูดพร้อมกันด้วย
เท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับผม่มีกระเป๋านี่ก็มีสีดำสีขาวแล้วก็
นี สีแดง
สีแดงนี่นะครับผมนี่ไหนหยิบโชว์กระเป๋าหน่อยนี่เป็นกระเป๋า
กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้ารักโลก
ก็ช่วงนี้ก็รักโลกนะครับผมก็อย่าลืมบอกนะครับผมว่ามาจากช่องก้องส่งเอ
ช่องกล้องทรงเอครับผม
นี่ต้มได้แบบหลายหม้อ
นี่ก็ได้หลายหม้อเลยกว่าจะ
ชงได้หลายหม้อผมบอกได้เลยว่าประหยัดมากแล้วก็รสชาติเฟี้ยว
ครับ
สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ยันนัทผลิตภัณฑ์ของชาวดูไบหรือ Line @kingsyrup
มีแอดด้วยนะครับผม
มีแอดนะครับผมหรือโทร 0950819932 ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม
ครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างใต้คลิป
หรือ เดี๋ยวไปดูใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะขึ้นนี่ครับเพจของ ทางผลิตภัณฑ์นะครับผมขึ้นดิตัว ปึ้ง นี่ครับที่เพจนี้เลยนะครับผมติดตามได้ที่เพจนี้นะครับ
เอาลงยังเอาลง
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ตรงนี้เอาไว้
เอาไว้ตรงไหนเอาตรงนี้ แต่ตอนนี้หิวแล้วครับ
ตอนนี้หิวโอเคเดี๋ยวเรามากินกันตัวลุย
มา โอ้โห
ลองนี่โอ้โห
ก็ใช้ได้ มา แต่ไม่ถึงกับแบบว้าวเวอร์อะไรนะ
แล้วไก่ต้มอ่ะ
มาไก่แบบว่าอันนี้ทั่วไปอะไร แต่ก็โอเคนะผมว่า
ใช่ลองดูทำได้ทำกินได้ไม่เสียหายนะ ถามว่ามันมีกลิ่นกระท่อมหรืออะไรมันก็ไม่นะมันก็ไม่ได้ขมอะไรนะแต่ถ้าไม่ได้มาจะเป็นยาก็ได้นะพี่แบบ
โอ้โหมีน้ำซดเหมือน ต้มเพี้ยมันมีความขมความแบบว่าจี๊ดจ๊าดเหมือนต้มเพี้ยนะ
ถ้าใครไม่ชอบขมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ
ไม่แปลกหน่อยแปลกเลยแหละใครมีเมนูอะไรแนะนำนะครับที่เกี่ยวนะมันเกี่ยวอะ
แบรดอม
คอมเมนต์มาครับผมเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์
อ๋อทำไมถึงอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
มันน้อยไงก็เลยอ่านได้หมด
จะด่าจะชมจะอะไร
จะชมอะไรไม่รู้ผมกดหัวใจให้หมดเพราะว่า
ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
ผมถือว่าเขาเข้ามาดูผมทุกคนเข้ามาดูผมผมถือว่า
พระคุณ
ผู้มีพระคุณกับผม
เขาจะทำเดี๋ยววันหลังทำแบบว่า Q&A ไหมให้คนถามมา เอาไหม เดี๋ยวไปโพสต์ลงใน Facebook ทั้งในชุมชน YouTube ด้วยแล้วก็ใน Facebook ด้วยมาถามอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับพี่ก้องก็จะตอบบางคำถามนะบางคำถามที่มันไม่น่าตอบแล้วก็ไม่ตอบเนาะ
ใช่ถ้าคำถามไหนไม่ได้ถามมาแล้วพอตอบไปมันจะทำให้บุคคลที่3เสียหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ตอบนะครับ
ถามเกี่ยวกับพวกผมก็ได้
คือเราจะไม่พาดพิงถึงคนอื่น
คนอื่น
นะครับผม